องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เปิดโครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำผ้าสโนติกสายแร่ภูเก็ต รุ่นที่หนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นำโดยนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำผ้าสโนติกสายแร่ภูเก็ต รุ่นที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมศาลาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้รับจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาล โครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก โครงการฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพระยะสั้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน คนว่างงาน คนตกงาน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับประชาชน สามารถพัฒนาฝีมือแรงงาน เพิ่มคุณค่าของผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น วิสาหกิจชุมชน เพื่อเพิ่มรายได้และพัฒนาความสามารถในการแข่งขัน ประชาชน ผลิตสินค้าพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของชุมชน ในจังหวัดภูเก็ตสู่สากลได้ ในการนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้จัดฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำผ้าสโนติกสายแร่ภูเก็ต โดยมีกลุ่มเป้าหมาย เป็นผู้ว่างงาน คนตกงาน และประชาชนทั่วไปในจังหวัดภูเก็ต จำนวน สองร้อย คน แบ่งการฝึกอบรมออกเป็นสี่รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน โดยได้รับเกียรติจากนางมีนาอยู่คง ประธานกลุ่มผ้าสโนติกและแปรรูป ผลิตภัณฑ์ตำบลกำมะลา นางข้อติยาอนะฝรั่ง สมาชิกกลุ่มผ้าสโนติก และแปรรูปผลิตภัณฑ์ตำบลกำมะลา มาเป็นวิทยากรถ่ายทอดประสบการณ์ และเทคนิคต่างๆ ให้แก่ผู้รับการฝึกอบรม นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า ขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ต ที่ให้ความสนใจมาฝึกอบรม ส่งเสริมอาชีพในหลายสาขา ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้จัดขึ้น โดยผู้เข้าร่วมรับการอบรม สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปสร้างงาน สร้างอาชีพได้ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จะต้องเพิ่มช่องทางการพัฒนาทักษะ ด้านการขายออนไลน์ให้แก่พี่น้องประชาชน เพื่อต่อยอดในการสร้างรายได้ต่อไปในอนาคต
ค่ะวันนี้ที่อบรมอ่ะได้ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
เทคนิคการผูก เทคนิคการผูกผ้า การใช้สี แล้วก็มันจะมีหลายรูปแบบอ่ะ การผูกผ้า ซึ่งมันจะมีเอ่อสี่ขาเนาะคุณครูเขาเรียกสี่ขาห้าขาหกขาเจ็ดขา แล้วแต่ละลายออกมาจะไม่เหมือนกัน ทุกทุก
การการลงสี
ใช่การลงสีการใส่สี
อืมใช่ค่ะ ดูกันว่าลงสีจะให้ยังไงที่ว่าดูแล้วให้มันนั่นนะคะ balance กันนะคะให้มันดูออกมาดูสวยงามอะค่ะ
หลังจากวันนี้คิดว่าจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
งานผ้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เป็นความรู้แล้วก็สามารถไปพัฒนาต่อยอดได้ step แรกเราก็จะไปตัดเสื้อกันก่อนคนละหนึ่งชิ้น
อ่า
อืม
ใช่ค่ะถ้าเกิดเห็นเพื่อนเพื่อนเห็นเพื่อนเพื่อนสนใจเราก็จะบอกวิธีทำเทคนิคอะไรที่เราเรียนรู้มานะคะเผื่อว่าเพื่อนเพื่อนจะได้รวมกลุ่มกันไปต่อยอดได้นะคะ
ได้ได้เสื้อ ไปต่อยอด ต่อยอดได้ ต้องรวมกลุ่มกันเนาะเพราะว่าค่าอุปกรณ์ก็สูงอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้คือทำกันเองใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อสวยมากเลย
หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคน
ใช่ค่ะมันอยู่ที่วิธีผูกอะค่ะ
โอเคค่ะ